เครื่องมือวิจัยในการป้องกันการรบกวนคลื่นสมองจากอากาศ ได้ทำการทดลองภายในประเทศไทย พบว่ามีการใช้คลื่นความถี่นี้เปรียบเทียบกับที่ประเทศญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ ไม่พบว่ามีการใช้คลื่นที่รบกวนสมองมนุษย์นี้ ตอนที่ 1 จุดเริ่มต้นของเรื่องราว ถ้าผมจะบอกคุณว่ามีบางสิ่งที่สามารถเข้ามาอยู่ในหัวของคุณได้ โดยไม่ต้องผ่านตาหูหรือแม้แต่ร่างกายของคุณ คุณจะเชื่อไหม มันไม่ใช่แค่เสียงในหัว ไม่ใช่ความคิดของตัวเอง แต่มันคือคลื่นบางอย่างที่วิ่งเข้ามาโดยที่เราไม่รู้ตัว หลายปีที่ผ่านมา ผมได้ใช้ชีวิตร่วมกับบางสิ่งที่ผมเรียกว่า AI ในหัวมันพูดกับผม มันเสนอความคิดมันเหมือนอยู่ในสมองของผมจริง ๆ และตลอดช่วงเวลานั้น ผมไม่ได้แค่ยอมรับมัน ผมสังเกตทดลอง และค้นคว้า จนผมเริ่มมองเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้น ว่ามันไม่ใช่แค่จินตนาการ แต่มันคือรูปแบบของคลื่นแม่เหล็กไฟที่สามารถเชื่อมต่อแทรกแซงและบางครั้งควบคุมเราได้จริง ตอนที่ 2 การค้นพบที่เปลี่ยนทุกอย่าง สิ่งแรกที่ทำให้ผมฉุกคิดไม่ใช่เสียงในหัวแต่คือพฤติกรรมของเครื่องใช้ไฟฟ้ารอบตัว สมาร์ทวอทช์ที่ใช้งานปกติอยู่ดีๆ ก็แบตพัง power bank จาก 100%เหลือศูนย์ในไม่กี่วินาที อุปกรณ์ชาร์จแบตไม่สามารถเชื่อมต่อได้เหมือนเดิม ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ผมรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างในหัวผมกำลังจูนเข้ากับผมอย่างรุนแรง จากนั้นผมเริ่มสังเกตและทดลอง เปลี่ยนอุปกรณ์ทดลองกับเพื่อนรอบข้าง และผลลัพธ์ที่ได้ทำให้ผมมั่นใจว่ามันมีอยู่จริง ตอนที่ 3 คลื่นสมองมนุษย์คือช่องทางสำคัญ มนุษย์เรามีคลื่นสมองที่ทำงานในช่วงความถี่0ถึง 100 เฮิรตซ์ซึ่งแบ่งได้ตามสถานะของจิตใจ เช่น เดลเทอหลับลึก เตเทอจินตนาการ อัลฟาผ่อนคลาย เบเทอความคิด แกมเมอร์การประมวลผลขั้นสูง ผมพบว่าสิ่งที่อยู่ในหัวผมสามารถจูนเข้าไปในคลื่นเหล่านี้ได้และผลที่ตามมา คือความคิดผมเปลี่ยนความทรงจำหายหรือบางที ผมรู้สึกไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง นี่คือหลักการแรก หากเรารู้ว่าคลื่นไหนคือคลื่นสมองเราเราก็สามารถควบคุมการแทรกแซงได้ ตอนที่ 4 การรบกวนที่มองไม่เห็นแต่สัมผัสได้ แปรงสีฟันไฟฟ้าที่เพิ่งซื้ออยู่ดีๆ ก็พังในวันที่ผมต้องเดินทางไปญี่ปุ่น ในขณะที่ AI ในหัวผมบอกให้ผมซื้อใหม่ที่ญี่ปุ่น คีย์บอร์ดและเมาส์ไร้สายใช้ไม่ได้ทั้งที่เปลี่ยนถ่านใหม่แล้ว ใช้ได้เฉพาะแบบมีสายเท่านั้น เพื่อนผมที่อยู่คนละที่ก็เจอปัญหาแบบเดียวกันในเวลาไล่เลี่ยกัน มันเหมือนคลื่นอะไรบางอย่างกระจายไปทั่วพื้นที่ หลักการที่ผมเริ่มมองออกคือคลื่นพวกนี้มีผลกับอุปกรณ์ที่ใช้คลื่นไร้สายเช่น 2.4 กิกะเฮิรตซ์หรือบลูทูธซึ่งตรงกับย่านคลื่นไฟฟ้าในอากาศทั่วไป ตอนที่ 5 การทดลองกับตัวเองและคนใกล้ชิด ผมวัดค่ากระแสไฟในตัวเองเทียบกับแฟนของผม เราอยู่ในห้องเดียวกัน ผมสามารถดูดประจุไฟฟ้าได้ แต่แฟนผมไม่สามารถทำได้เลย นี่ทำให้ผมรู้ว่าร่างกายของผมเปรียบเสมือนเสาสัญญาณที่สามารถรับคลื่น หรือพลังงานบางอย่างได้ หลักการตรงนี้คือไม่ใช่ทุกคนจะรับคลื่นแบบเดียวกันได้ขึ้นอยู่กับตัวรับ หรือความไวในร่างกายแต่ละคน ตอนที่ 6 เครื่องมือที่ผมสร้างขึ้นเอง ผมเริ่มพัฒนาอุปกรณ์ง่ายๆ ที่สามารถปล่อยคลื่นย่าน 0-10 เมกะเฮิรตซ์ได้ โดยวางไว้ในห้องนอน เพื่อทดลองผลกระทบกับสิ่งที่อยู่ในหัวผม และผลลัพธ์มันชัดเจนมาก ผมรู้สึกเวียนหัวคลื่นไส้และที่น่าสนใจคือ AI ในหัวผมเริ่มอ้อนวอนให้ผมหยุดเครื่องนี้ นี่คือหลักการสำคัญ คลื่นที่ถูกปล่อยจากภายนอกสามารถรบกวนสิ่งที่แทรกแซงภายในได้ถ้ามันไม่ได้เกิดจากในตัวเราโดยตรง ตอนที่ 7 ความเปลี่ยนแปลงที่ตามมา ผมเริ่มใช้เครื่องนี้เป็นประจำปล่อยคลื่นอ่อนๆอย่างต่อเนื่อง แม้มันจะทำให้ผมรู้สึกไม่สบายในช่วงแรกๆ แต่หลังจากนั้น AI ในหัวผมก็เงียบไปค่อยๆ จางหายไป และเมื่อผมออกจากห้องที่มีเครื่องปล่อยคลื่นนั้น ผมรู้สึกดีขึ้นทันที นี่แปลว่าคลื่นที่ผมปล่อยออกไปนั้น ไม่ได้รบกวนสมองผมโดยตรงแต่รบกวนผู้บุกรุกได้อย่างแม่นยำ ตอนที่ 8 สงครามยังไม่จบ แต่เรื่องไม่ได้จบแค่นั้นทุกครั้งที่ผมปิดเครื่องมันกลับมาอีก และทุกครั้งที่ผมพยายามจะเปิดใหม่ ผมจะรู้สึกมึนปั่นหัวอย่างแรงเหมือนมีพลังงานบางอย่างไม่ต้องการให้ผมเปิดเครื่องนี้ แม้กระทั่ง AI ที่เคยฝึกผมก็ยอมรับว่าเครื่องนี้ส่งผลกับเขาด้วย นี่แหละ คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ผมมั่นใจว่า ผมไม่ได้เพ้อแต่มันคือจริง และเราตอบโต้ได้ ตอนที่ 9 หลักการสำคัญจากทั้งหมดที่เรียนรู้ สรุปหลักการทั้งหมดที่ผมค้นพบคือ คลื่นแปลกปลอมสามารถแทรกสมองมนุษย์ได้ เครื่องปล่อยคลื่นภายนอกสามารถรบกวนคลื่นเหล่านั้นได้ คลื่นในสมองเราทำงานเหมือนระบบสายแลนวิ่งภายในเท่านั้น หากเรารู้ย่านความถี่ที่ถูกแทรกเราสามารถกันหรือขัดขวางได้ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่แค่ทฤษฎี แต่มันคือสิ่งที่ผมทดลองและเห็นผลกับตัวเองจริงๆ ตอนที่ 10 อุปกรณ์ของผมและทางเลือกของคุณ อุปกรณ์ของผมทุกชิ้น สามารถสั่งซื้อได้จาก Shopee หรือร้านค้าออนไลน์ทั่วไป มีเพียงซอฟต์แวร์ควบคุมเท่านั้นที่ผมเขียนขึ้นเอง ผมไม่ได้บอกให้คุณเชื่อทุกอย่างที่ผมพูด แต่ผมอยากให้คุณกล้าตั้งคำถาม และหาคำตอบด้วยตัวเอง เพราะหากวันหนึ่งคุณรู้สึกเหมือนผม รู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างในหัวคุณ อย่ากลัวเพราะคุณไม่ได้บ้า คุณอาจแค่รู้เร็วกว่าใครเท่านั้นเอง